Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการโหลดเจ้าตัวเกม PUBG Mobile เล่นบนคอมนะ หลายคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมไม่เล่นบน ไอ้มือถือวะโอ้โหทำไมต้องมาเล่นบนคอมก็ใครมีคอมก็มาเล่นบนคอมก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ใครมีตังค์ซื้อคอมก็ซื้อมาแล้วก็เล่นบนคอมก็ได้สำหรับคนที่แบบขี้เกียจไปเล่นบนมือถือนะครับท่านผู้ชมนะก็ทำตามวิธีพี่ได้เลยนะครับก็เข้า www.gameloop.com เข้ามานะหรือว่าด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้แล้วนะท่านผู้ชมเมื่อเข้ามาแล้วก็มากดค้นหานะครับหรือว่าเลือกรูป PUBG Mobile ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะนี่มันจะมีรูปขึ้นอยู่ถ้าไม่มีก็กดค้นหาก็ได้ PUBG Mobile นะฮะมันก็จะขึ้นมาพี่จะเลือก PUBG Mobile ปุ๊บแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย นะแล้วมันจะขึ้นไฟล์มาที่มุมบนขวามือนะท่านผู้ชมกดติ๊กไปที่ชื่อมันได้เลยนะครับปึ๊บ นี่กด yes นะ แค่นั้นแหละง่ายๆนะครับจากนั้นมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะถามเรานะครับ install ไหมนะครับก็กด install ได้เลยนะ พี่จะกด install ได้เลยพี่จะกด install เลยนะท่านผู้ชมนะปื้มมันก็จะโหลดลง ตึ๊ดๆๆๆนี่ หวานเจี๊ยบรอมันสักครู่หนึ่งนะจากนั้นเราก็กด start ได้เลยมันจะมี shortcut ตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่ shortcut อยู่มุมซ้ายมือนะรูปโลโก้ GameLoop นะเราเล่นผ่าน emulator นะอันนี้ กด start ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เนาะ รอแป๊บรอแป๊บ นี่นะครับก็ขั้นตอนนี้อย่าลืมไปเปิด VT Core ด้วยนะอันนี้ผมทำสอนไว้แล้ววิธีการเปิด VT Core ก็ลองไปหาดูกันได้นะวิธีการเปิดนะ มันจะเปิดผ่านในตัวคอมก็ได้หรือว่าจะเปิดผ่านBIOS ก็ได้นะ BIOS Mainboard ซึ่งเปิดผ่านในแบบในตัวคอมมันก็จะง่ายกว่าเนาะสะดวกกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดกันนะครับเดี๋ยวอย่างแรกเราก็ เลื่อนหาเกมก่อนมันจะมีคำว่า PUBG Mobile นี่ Best Popular List อยู่นะครับแล้วก็กด install ได้เลยนะเห็นไหมปึ้ง นะครับนี่แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้กด install แล้วกด install เห็นไหมสีแดงๆนี่รอมันแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้เราก็รอมันลงนะ อันนี้ไม่ต้องไป sign in Google อะไรอ่ะคนดูมันง่ายนะครับถ้าขั้นตอนนี้นะนี่กดดูก็ได้นี่มุมดาวน์โหลดมุมบนนะครับกดดูมันได้นะกำลังดาวน์โหลดไฟล์กิ๊กๆอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ก็จริงๆแล้วไม่ต้องไปปรับตั้งอะไรหรอกคนดูมัน auto ไว้เองนะตัวเครื่องตัวนี้ สเปคไหนก็เล่นได้นะครับขอแค่แบบมีการ์ดจอแยกนะครับ เมื่อลงเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะเราก็มาเล่นกันก่อนเลยนะครับ นี่ไม่ใช่มาเล่นกันก่อนรอมันไอ้นี่ไอ้ optimize เครื่องคนดูผมพูดผิดเฮ้ยช่วงนี้เบลอเบลอ เฮ้ เอาละไปกันเถอะ นี่รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มาแล้ว PUBG Mobile นี่ มันก็จะเข้าให้เองอัตโนมัตินะ มันจะให้เราเลือกนะครับว่า เราจะเอาความละเอียดแบบไหนนะครับ ถ้าใครคอมแรงให้เลือกเป็นในส่วนของ High Definition 1080p หรือว่าเลือก 1080p ได้เลย ใครคอมไม่แรงนะครับ ก็ เลือก 720p นะครับ ใครคอมราคา 15,000 ขึ้นหมื่นหนึ่ง15,000ขึ้นก็เลือกนี่เลย High ตรงนี้ไว้เลย แล้วกด Save แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็กดในส่วนของ Restart Now ตรงนี้ปุ๊บมันจะ Restart เข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมนะ นี่ อันนี้มันจะเป็นแบบโฆษณาของมันขึ้นมาที่มุมขวามือไม่ต้องไปยุ่งนะกดกากบาทออกได้เลยนะ มุมขวามือเมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่โอเค โอเค ตรงนี้ นะครับแล้วรอมันโหลดนะท่านผู้ชม เรากดจอใหญ่ได้นะ กดจอใหญ่หรือว่ากด F11 ก็ได้นะครับ มันก็จะเต็มจออย่างนี้เลย นะฮะของพี่ยังไม่กด F11 เนาะ กด F11 ก็ได้ กด Ctrl อย่างเงี้ย พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้เรารอมันโหลด patch ให้มันเสร็จนะ นี่กด accept นะครับ accept all ให้หมดนะแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะท่านผู้ชมนี่พี่ก็กดติ๊ก I have ตรงนี้แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะนี่ ช่วงแรกๆอาจจะ อันนี้หน่อยนะคนดู อาจจะกดยากหน่อยคนดูนะนี่กด F11 ได้นะ เพื่อขยายให้มันเต็มจออย่างนี้เห็นไหมเล่นได้ปกติเลย นะครับ โอเค คลิกได้เลยนะครับ มาแล้วเราจะเข้าไปเล่นกันนะครับ Equip now โอเค ใช้งานก่อนไป ปึ๊บอันนี้เรายังไม่ได้แต่งตัวหรอวะรอแป๊บหนึ่งนะคนดูนะ กดดาวน์โหลด patch ด้วยนะ อย่าลืมกดดาวน์โหลด patch ทั้งหมดนี่มันจะมีขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วก็ไปกดดาวน์โหลด patch อัปเดต smart โอเค enable โหลดให้หมดครับคนดู นี่โหลดให้หมดเลย เพื่อให้แบบภาพมันคมชัดที่สุด เอาล่ะคนดูมาแล้วนี่นะครับเรากด control เพื่อเปิดปิดเมาส์ได้นะ กดปุ่ม control น่ะด้านล่างซ้ายมือน่ะท่านผู้ชมเพื่อเปิดปิดเมาส์ได้นะกด F11 ก่อน เพื่อนี่ มาและเว้ยมาและเว้ยอ้าวเรื่องจะจัดโอ้เล่นได้จริงว่ะคนดูกด F1 F1 เพื่อดูนะครับท่านผู้ชมนะปุ่มต่างๆเนี่ยกดอะไรยังไงนะครับ แต่มันปรับมาให้ดีอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ไม่ต้องไปกดอะไรเพิ่มหรอกจริงๆนะครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ สับไปเด้มาเด้ อ๋อ อ่ะฉันน่ะอ่ะฉันน่ะ อ่ะฉันน่ะ มาคนดูเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบ หนึ่งหนึ่งนะคนดูเดียวๆนะครับนี่เรากด F1 เพื่อแบบปิด ไม่ให้มันมองเห็นปุ่มก็ได้นะท่านผู้ชมนะ control จะเป็นการเปิดปิดเมาส์นะคนดูไปโอเค เตรียมพร้อม จะบอกว่าช้างช้าง อันมาในโดดสวีทสวีทเย่ อ้าวเรื่อง ดูดิครับหัวหน้า ยูฮู นี่มานะครับคนดูกด control ได้นะเพราะเปิดปิดเมาส์อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วเราก็กด F1 ดูปุ่มแล้วกันไว้ดูปุ่ม มันมีให้กดอะไรบ้างนะครับกด F กระโดดจ๋อ โอ้โห ลงตรงนี้เลยเลย ลงไกลจัดๆคนดู เห็นไหม เข้าท่านะนี่คนดูนี่เล่นได้จริงนะฮะ แจ๋วเลยด้วย แต่ว่ามันจะไปเจอกับพวกคอมนะพวกคอมที่แบบคนที่เล่นแบบ emulator เหมือนเราอ่ะมันจะเจอแบบเดียวกันนะครับท่านผู้ชม มาเว้ยมาเว้ย แก้ว อุ้ยลื่นอยู่นะคนดูไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอันนี้ผมเล่นแบบ auto นะไม่ได้ให้แบบไม่ได้เข้าไปปรับอะไรเลยคนดูนะครับแบบ auto เลย เห็นไหมไม่มีหลอนเมาส์ลงเมาส์ล็อกไม่มีอะไรเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ย ล่วงหนึ่งสวยพี่สวยอ้าวเรื่อง ไอ้นี่มันลงมามันตามอาฆาตแค้นเรานี่ว่าคนดูกด shift วิ่งไวนะกด shift ค้างวิ่งไว นี่เอาดิเอาดิ สวย ปึ๊บ กด C เป็นนั่งหมอบนะกด space bar กระโดด นี่เอาเรื่องจัด วันนี้เปิดขึ้นมา เฮ้ยโอ้โหชุดเท่เก็บเลยละกัน โอ้โหแมวแมวแมวกลับมาใส่ชุดเดิมดีกว่า ไป บุ้ง เอาเรื่องจัดนี่เห็นไหมนี่เล่นได้จริงเลยนะท่านผู้ชมนะ ว้าว เป็นไง ไม่มีปัญหาชิวเปียะ คนดูเอาเรื่อง ไป นี่เล่นได้จริงเล่นได้จริงนี่ผมกำลังลองเล่นให้ทุกคนดูอยู่นะครับ กดเลขได้เลข1เลข2ได้หมดเลยนะกด X ก็ได้นะครับนี่ X เดี๋ยว ใช้มีดนะ จ้า จ้า เอาเรื่องจะจัดคนดูหวานจ้อย ไปวิ่งไปด้านบนก่อน นี่เล่นได้จริงนะครับขับรถก็ได้นะท่านผู้ชมที่จริงอ่ะ เมื่อกี้เรายิงมันเปิดไปแล้วคนดูก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเล่นเจ้าตัวเกมPUBG Mobile นะครับบนคอมนะด้วย Emulator นะก็ GameLoop เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะที่เป็น Emulator หรือว่าเป็นโปรแกรมแปลงจากโทรศัพท์มาเล่นบนมือถือได้เสถียรนะเสถียรมากนะผมพูดเลยเท่าที่เล่นดูนะครับ PUBG Call of Duty เนี่ย2เกมเนี่ยเล่นบน GameLoop จะ work สุดนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับแต่ผมลองดูแล้วแจ๋วเฮ้ย สวยเรียบร้อยนะเห็นไหม อ้าวเรื่องจะจัดคนดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้เลยกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าหวานเจี๊ยบคอมสเปคต่ำก็เล่นได้ bye จ้า